สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาบ้านลุงนะครับ มา ดูว่าน สบู่เลือดโอ้โห หัวนี่ใหญ่มาก อันนี้เป็นว่านคู่บ้านของลุงผมนะครับ ที่ลุงผมใช้ทำยาประจำนะครับ ใช้ผสมยาประจำ ดูจากร่องรอยการสับกัน <laughs> เอาไปต้มนะครับ ลุงผมนี่ก็ลูก4 คนนะครับ อายุ50กว่าแล้วยัง มี ลูกสาว เล็กๆกำลังน่ารักอีกคนหนึ่งนะครับ <laughs> 50กว่า60ครับ ตอนนี้ลุงผมก็ จะ70แล้วครับ ลูกก็กำลัง สาวน้อยน่ารักนะครับ นี่ ว่านที่ ลุงผมใช้ทำยาต้ม เข้ายานะครับ ก็เป็นตัวที่ผม หาอยู่ประจำเลยนะครับ ผมก็รู้จักว่าน ก็ ลุงเนี่ยแหละครับ บอกแนะนำให้ผมต้มหามาต้มกิน กำลัง ติดดอกนะครับกำลังติดดอกกำลัง ได้เมล็ดเลย ครับ นี่เมล็ด สวยงามมากครับ เราเป็นทรงแอ่งน้ำด้วยนะครับ แต่ว่า เนี่ยรอยเขามาเฉาะเปิด ร่องน้ำออก โอ้โห น่าเสียดายมาก ถ้าไม่ นั้นนะ เอาปลามาเลี้ยงได้เลยครับ ปล่อยให้เป็นทรงแอ่งน้ำแล้วก็เอาปลามาเลี้ยงนี่ครับ ถ้าเราดูมุมนี้นะ เนี่ยเราดูมุมนี้ โอ้สวยมากครับ เป็นทรงแอ่งน้ำมีปลาสักนิดนึง เอาสาหร่ายมาปล่อยเนาะ
เมาแล้ว
มาแอบดูต้นไม้บ้านลุงครับ
ยังหวานที่
บ้านลุงกับป้า
เดี๋ยว หาเปิดไฟบ้านก่อน
ลุงกับป้าก็ปลูกว่านเยอะนะครับ
มะนาวไปไหนนั่งอยู่นั่นแหละไปเปิดไฟบ้านก่อน
เนี่ย กุหลาบดอกสีม่วงอ่ะฮะ สีม่วงอ่อนนะครับ
โอ้
ต้นไม่สมบูรณ์นะ ถ้าต้นสมบูรณ์ดอกจะสวยกว่านี้
หมดแล้วของยายนี่อ่ะขายทุกอย่าง
<laughs> นี่เป็นสวนบอนสีครับ วัง งามเหลือเกิน กำลังจะโต ก็ไม่ได้มีบอลแบบว่า อะไรมากนะครับ แต่ว่า พออยู่รวมกันเยอะๆแล้วดูสวยดู สวยดูแบบ ดูมีค่า <laughs> ดูล้ำค่าครับพอเยอะๆสวยๆ <coughs> แบบผสมผสานนะเนาะ ไม้บ้านๆเราเนี่ยครับคนแก่ไม่ได้ มีตังซื้อต้นแพงๆอะไรมากมาย แต่ว่าพอปลูกเยอะๆแล้วก็ สวยงามครับ เขาไม่ได้ปลูกแบบว่าปลูกไว้หวังกำไรเหมือน พ่อค้าแม่ค้านะครับ เสือพานมีเสือพานด้วย เสือพานเมื่อก่อนถ้าไซส์นี้ก็ โอ้
อะไร เดี๋ยว
พันกว่า 2,000นะ
กินเดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวค่อยกิน
แต่ไม่ลง
เพาะเผยเพาะชามแม่เลยมี ลูกโกกาก
ผมถูกใจมากๆเลยก็เป็นตัวนี้แหละ แต่ต้องแบบฟอร์มใหญ่ๆนะ ฟอร์มใหญ่ๆผมชอบมากเลยเนี่ย ไก่ตัวงาม <coughs> ปลูกรวมๆกันแล้วมันดูดีครับ เอามาแบ่งกันชม โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ